สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่าน วันนี้คนชอบพระ Channel ได้นำตุ๊กแกศิลป์ปั้นมือยุคต้นของพระครูโฆสิตธรรมสาร หรือหลวงพ่อครื้นวัดสังโฆ พระครูโฆสิตธรรมสารนามเดิมครื้นนามสกุลศรีบัวทอง เกิดเมื่อวันอาทิตย์แรม 13 ค่ำเดือนยี่ปีชวด ตรงกับวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2442 เป็นบุตรคนที่ 4 ของกำนันพุก นางผูกศรีบัวทอง ณ ตำบลบางใหญ่ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี มีพี่น้องร่วมมารดาบิดาเดียวกัน 5 คน คือนางอยู่ศรีบัวทอง นางเยี่ยมศรีบัวทอง พระกึ้งศรีบัวทอง พระครูโฆสิตธรรมสาร หรือหลวงพ่อครื้น 5 นายวิงศรีบัวทอง หลวงพ่อครื้นวัดสังโฆท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลากหลาย มีทั้งพระเครื่องพระพิมพ์ ตุ๊กแก ขนาดบูชา ตุ๊กแกขนาดห้อยคอ เครื่องรางต่างๆจะเข้ขนาดเล็ก ขนาดบูชา มีคนเคารพนับถือมากมายในพื้นที่ต่างหวงแหนวัตถุมงคลของท่าน ขนาดหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนี ได้กล่าวเอ่ยยกย่องหลวงพ่อครื้นไว้ว่าท่านสำเร็จอภิญญา และมีอิทธิฤทธิ์ประดุจดังพระโมคคัลลานะกลับชาติมาเกิด หลวงพ่อครื้นท่านเป็นเจ้าของตำนานเสกพระกระเด็นจนต้องกางมุ้งครอบไว้ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเวลาเสกวัตถุมงคล ชาวบ้านพื้นที่ต่างหวงแหนวัตถุมงคลของท่านเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ได้นำตุ๊กแกขนาดบูชามาให้รับชมกันนะครับ ตุ๊กแกนั้นก็มีหลายสิ่งนะครับ แต่วันนี้ที่ได้มาและเอามาให้รับชมนี่คือเป็นศิลป์ยุคต้นนะครับ รับชมตุ๊กแกนะครับ ธรรมชาติของตุ๊กแกศิลป์ปั้นมือนะครับ สร้างเมื่อพ.ศ. 2495 นะครับ เป็นยุคต้นนะครับที่สร้างตุ๊กแก มีขนาดเล็กและขนาดบูชา อันนี้มีรอยจานข้างใต้นะครับ หลวงพ่อสร้างเพื่อนำเงินมาสร้างศาลาวัดนะครับ ในยุคนั้น ตามคำบอกเล่าของคนที่ทันหลวงพ่อนะครับ วัตถุมงคลประเภทตุ๊กแกของหลวงพ่อครื้นนี้ โดดเด่นในเรื่องโชคลาภ ร้องเตือนภัย ทักเจ้าของบ้านผู้บูชา ต่อภยันตรายต่างๆ ที่จะเข้ามา เป็นคุณต่อผู้ที่ได้ครอบครองและบูชาอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองและบูชาร่ำรวยเงินทอง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ